สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องเนาะค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แอดจันจิราน้ำแน่เด้อค่ะมื้อนี้แม่ อุดรหรือว่าแม่จุฑามาศเนาะค่ะ เพิ่นสิพามาเอาเลขจุดธูปขอกับปู่พญานาคเนาะค่ะ
สวัสดีแม่อุดรเนาะ เห็นอย่างละแม่วันนี้น่ะ
เอาก็สิขอเพิ่นคักๆตัว
ฮะ
ขอแคนแคนบ่มื้อนี้
ขอคักๆแขน
แล้วอะไรอยู่หน้าผากนะแม่
ฮะ การรางวัลที่หนึ่งเพิ่นให้นี่ล่ะ
โอ
สิจุดธูปบอกปู่ให้เ
้
สิขอจุดธูปให้ไป
ข้าเต็มเต็ม
เตะเขาโกให้ตัว
อืม
เทวดาก็สิไปเตะเขาโกให้ตัว
คักแท้ล่ะ อืม
ไอ้ป่าว่าป่า เฮ็ดน้ำให้น้ำแห้งเนาะมันแรงหลาย ฝนก็บ่ตกเนาะอีพ่อเอ้ย แห้งแล้งหลายเนาะ สาธุสาธุสาธุเด้อ อีพ่อเทวดาเอ้ย ใจลูกนี่เด้อมื้อนี้สิมาขอให้ออกอยู่ที่หน้าลูกนี่ล่ะเด้ออยู่ที่แขนอยู่ที่หน้า ผู้ใดมีบุญกุศลบารมีก็สิให้ถือ ให้ถือกันเยอะๆเด้ออีซี่เอ้ยมื้อนี้มาขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุเด้อขอมาเป็นโสติพระเทวดามาสุ 16 กันยาปีหน้าเป็นดินเทอินยาเพิ่นให้แสนโลกสามีสาธุ สาธุเด้อขอให้ตัวดับตัวดีให้เขาเนาะ หัวลูกนี่พ่อเอ้ยเบิ่งเอาอยู่หลังผากลูกนี่ ให้ไปเด้อมื้อแลงก็ไปแอว ตำบักฮุงเด้อ ไปลาวเด้อพ่อเด้อไปแอวลาวตำบักฮุง มื้อแลง
เออแมลงวะแม่
แม่นมื้อแลงมื้อนี้วันจันทร์
อื ม
ขอให้
เอาตำไทยนำ
โอ้ตำไทยบอกโอ้ตำไทยเด้อพ่อเด้อเอาตำไทยเฮานี่ล่ะ
ตำไทยซะแม่ซะ เออตำไทยนะแม่เนาะ อืม
ให้ไปตำไทยเฮาเด้อวันที่เท่าใดก็วันที่
วันที่ 1
หนึ่งมีนา
1บ่โอ้เขียนแม่นว่าวันที่16เนาะ
จ้ะ
<laughs> นี่นะครับผม
วันที่ 1 เด้อพ่อเด้อวันที่ 1
แม่ครับขอปู่เนาะ
ให้
ขอเชิญพ่อน่ะไปพุ่นเด้อไป
ไปไสแม่
ไทยเฮานี่ล่ะรัฐบาลเฮานี่ล่ะ
ตัวใดแม่
อัน 6 6 3 7 0 3067 067 637ไปเด้ออีพอไปแอวไทยเฮานี่ล่ะเด้อวันที่1ขอให้ไปเตะเขาโกให้แน่เด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะน้ำขอน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในขอเทวดาแม่เทวดานี่ล่ะขอให้เอ็นดูลูกเต้าลูกหลานแน่เด้อให้มาซอยให้ผ้าเฮ็ดผ้าสร้างแน่เด้อพอเด้อจังเด้อพอก็บ่มีไผตาลูกเด้อบ่มีทรัพย์เด้อก็ขอพึ่งทรัพย์ ขอบารมีพอให้พอไปซอยขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปพุ่นเด้อไปกองสลากเด้อกองสลากกับบ่แม่นเด้อพอ พูดว่าไปออกอีหยังก่อ
พังงาแม่
ไปออกพังงาพุ่นพอมัน
สัญจร
สัญจรแหม ให้พอไปคือเขานี่เด้อสัญจรไปเลย มุ่นไปพุ่นล่ะ
ไปเหยียบไว้ตัวนี้ละว่าติ
ให้เหยียบไว้ตัวนี้ล่ะอยู่นี่อยู่หัวลูกนี่ก็มีเด้พอ
เออ
โอ
ให้เบิ่งไว้อยู่หัว้ลูกนี่ก็มีอยู่ทางนี้มันก็เป็นเลขหกอยู่หัวคิ้วนี่เป็นเลขหก
ทางไหนเนาะ
อยู่แขนลูกนี่ก็มีพอพ่อก็เขียนให้เมื่อคืนนี่เป็นเลขหกเจ็ดช้ัดสัตว์เมื่อคืนนี่
โอ
ครับผม
ก็ได้ ไม่เลขศูนย์
มาเขียนไว้หลายหม่องแท้นี่
แม่นเพิ่นเขียนไว้หกเจ็ด
เขียนเต็มหน้าผากเลยแม่
ย่านแต่บ่ฮู้ก็เขียน
เออ
มาใส่หันหน้ามาเบิ่งแหน่
ไว้ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดย่านแต่บ่ฮู้แหม่
ปัดโตเต็มเต็มเลยตัวนี้
ยังว่า ทางนี้นี่เป็นเลขหกเลยนี่เลขหกมาหมองหัวคิ้วนี่เป็นเลขหกเลย
เออ
แต่ว่าหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
กะพอกะไปพุ่นเริ่มพังง่าพังเงออีหยังนี่ล่ะพอไปโลด
อืม
ให้มันออกอยู่ไสแม่
ไปเตะเขาโกเลยนี่ไปเตะเขาโกเลยพอเอ้ยนี่อยู่หัวลูกนี่
ไปเตะเข้าโก
อย่าเตะหัวแม่อุดรเด้อล่ะ
ไปเตะเข้าโกอยู่พุ่นพังง่าพุ่นแหม่
เตะตรงไหนแม่
โอ
เตะมองเขาหมุนเขา
้
โอ
หยังพุ่นไปล็อก้ใส่
ไหนให้มันออกตัวใดสิให้เบิ่งแหน่
เนี่ยนี่ให้พ่อขอมีมุ่นต์เด้อพ่อเด้ออย่าให้เขาอันหมุนเขาหมุนบ้องล้อน่ะพ่อ
โอ้อยู่ แม่เขาหมุนกาย
เออ
อย่าให้เขาหมุนกายยั่งไปเหยียบไปตัวนี้เด้อพ่อเทวดาเอ้ยเหยียบไปตัวอันหก ทั้งนี้มันก็เป็น339เห็นบ่
ครับ
อืม
แต่ว่าอัน
ข้างนั้นเลยแม่ที่แม่ชี้แหละ339นะ
ใส่
พูน FC ว่า
ไม่ข้างอีกข้างนึงอีกข้างนึง
339ว่าซั่น
โอ้
เออค่ะ
อัน
เต็มเต็ม
เออ
นี้มันเป็นเลขหกเลยนี่มันเป็นเลขหกนี่
เลย เต็มเต็มเลยแม่
เออ
แม่นอยู่หัวคิ้วนี่เป็นเลขหก แต่ว่าเพิ่นมาย้ำอีกทีหนึ่งอยู่แขนนี่มันเป็นเลขเบิ่งไปว่ามันเป็นเลขศูนย์แม่นบ่
ครับ
ตื่นเช้ามาเพิ่นเห็นเป็นเลข6 7
โอ
บาด้นี้637
ครับ
อืมแท้
บาดนี้ก็0 067
ถือสามตัวเลยบ่แม่
อืม
แม่นเอาสามตัวเด้ออีพอนี่ล่ะในระหว่างในนี่ล่ะพอให้เขาตัวไหนก็ให้เขา
งวดนี่ อืมเอาตบแน่ตบแน่
หกตัวหรือสิ
เอา
นี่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 
เขา
ตบ
ตบตบ
ตบแขน
พื้นเลยแม่ตบ
ใส่นี่เลย
แล้ว
กับพื้น
เอาว่าง
พอแล้ว
เลย
พื้นเลย
เออเอา
โอ
ถูอีพอเทวดานี่ให้เขาในนี่เด้อพอนี่ให้เขาในนี่นี่เขาตัวไหนก็ให้เขาในนี่
้ย
ให้เหยียบเบิ่งในเตะเขาโกในนี่ผู้ใดหมุนหมุนนี่ยังก็สร้างให้ลอกมาตัวนี้ให้มันตกลูกปิงปองน่ะมันตกลง
โอ้
อ
ใส่นี่เด้อพอเด้
ื
โอ
อปิงปองน่ะ
ม ยอดเลย
้
เออให้เพียงของก็ตกลงเลยนี่หมุนหมุนหมุน
อืมอืม
ให้ยั่งไม่นี่แล้วพอยั่งไม่นี่ขอน้ำเทพดายั่งไม่นี่แล้วน้ำสิ่ง
เออ
อื
ศักดิ์สิทธิ์สาธุยั่งไม่นี่เด้อพอเด้อ
มใส่อยู่แขนแม่มาเบิ่งอยู่แขนแม่
ยกแขนนี่ก็มีนี่พอนั่นนี่ อีซี่น่ะเพิ่นฝันว่า
ฝันว่า
ครับ
เขาเอาของมาแต่ว่าได้เลขตัวนี้ละล่ะนี่ย่ำตัวนี้ยังเป่าแม่นบ่เป่าตัวนี้
โอ้เอา
โอ้
แม่นบ่เป่า
ไหน
อังเปาสิเหยียบซอยโอ้
อ๋อนี่ยังเป่าว่าตัวนี้เออสวัสดีครับสวัสดีครับเพิ่นน่ะ
หมาจะไปย้ำด้วยอีก
หมาสิย่ำ
โอ
นี่ย่ำบ่ลูก้ย่ำแท้นี่บ่
ซอย โอ้เพิ่นสิมาหาจั่งซี้
โอ้ตัวนี้บ่ลูก ตัวนี้บ่ เนาะ ถือบ่โอ้ถือคักๆเนาะมื้อนี้ยังเหงาติล่ะ ให้เลขเข้าติล่ะนี่นี่นี่แม่นบ่
ตัวใดแม่เว้าแฮงแม่แม่
นี่เห็นบ่ลูกตัวนี้ล่ะนี่ นี่เพิ่นก็มาเบิ่งนี่เทวดานี่ก็มาเบิ่งนี่
แขนตัวใดแม่
นี่นี่
สามตัวเอาเด่นตัวใด
หก เน้นนี่ล่ะเน้น637แล้วก็067นี่ล่ะเน้นไปนี่ล่ะเน้นไปนี่ล่ะเหยียบไปนี่นี่ตัว
เออ
อื
รองนี่ตัวรอง
เหยียบไปแล้ววะแม่
ม
นี่เตะเขาโกให้แล้วนี่เตะเขาโกให้แล้วนี่
อืมอืม
นี่
อืมไหนเอาแม่ยกขึ้นมาดูเลยมันมีตัวไหนบ้าง
นี่
โอ้มันนั่งทับ
แม่
โอ้
ให้พร้อม
โอ้ นั่งเหยียบไว้เลยนี่
อยากออกกล้องอยากออกกล้อง
พระเอกก็ว่าน้ำเลย
นั่งทับให้พร้อม
โอ้นั่งทับไว้เลยอ่ะ
แล้วนางทับบ่ลูกนี่เมื่อนั้นก็นางทับสิเนาะจันจิรา
อืม
สิ
โอ
จ้ะ
มาขาดมาตัด
ออกเลยแม่นบ่
้
แม่นเห็นตัวนี้มาอันได้ออกไป
อื
อืม
นี่ละ
ม
ให้ปู่เหยียบให้ว่าซั่น
เมื่อนั้นก็มาเนาะอาจารย์จิรามาใส่ปาก
แม่น
เอายก
จังซี่เนาะ
จ้ะ
มาเบิ่งแหน่แม่จ๋า
เออยกดูได้แม่
นี่ นี่เด้
โอ
เดี๋ยวแม่
อพี่น้องเลย
มองไม่เห็น
้
เดี๋ยวค่อยๆไปนะแม่เนาะ
จ้า
เอาแอบเบิ่งนำกันน่ะ
เอา
แต่ว่าได้เลขตัวนี้ก่อนบ้านอีซี่เพิ่นได้ฝัน เพิ่นว่าฝันว่าเขาเอาของมาให้เฮียนเจ้าเด้อว่าสั่นเต็ม จันจิราเอาสายยางออกให้แน่น่ะใส่ถังดอกไม้ปลาสิออกปลาสิออก
อืม
โอ้เลี้ยงปลาพร้อม
บานนี่อัน
โอ้นี่เดี๋ยวเต็ม
โอ้ยโอ้ยสิออกบ่นั่นเจียออกให้แน่น่ะไหลออกน้ำปลาน้ำน้ำ
บ่
เจียอันนั้นแม่เอาขันเจีย
ฝันจั่งใดก็แม่
บานนี่อีซี่เขาเราฝันว่า แม่อุดรเขาขนของขนอิหยัง ของมาหลายหลายมาไว้บ้านแม่
อืม
ส่วนที่หนึ่งกับให้ระวังไว้ในเด้อ138เพราะว่าเลข
อืม
138 เอา
ที่บ้าน
อ๋อคลิปก่อนมีเนาะแม่เนาะ
อืม
แม่นคลิปก่อนมีแต่
มี
อ๋อ
ว่า
เอาแม่ตบอีก
138
138
แน่ตบอีกแน่
นี่ละ
บอกปู่เหยียบไว้อีกแน่
นี่ละนี่ละตัวนี้ละ138ก็มี
โอ้
เขาว่าอัน
<laughs>
เขาขนของมาเฮียนแม่นี่แม่138แม่นี่นี่
ให้เขาให้เขา
ครับ
มาขอปู่ไว้เนาะแม่เนาะ
ค่ะให้ร่ำให้รวยเด้อถือวัตถุขูทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
อืมหันมาเบิ่งแหน่
อันกับฟังความเบานำแม่เด้อ 138นำเพราะว่าได้ตัวนี้ก่อนน่ะล่ะ
จ้ะ
เขาได้เอาของขนมาให้บ้านแม่น่ะนะ
จ้า
ก็คิดเจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ของเต็มเรือนเลยฝันดี
แม่น
โอ
เอา อัน้
เอา
ขอให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องพ่อเราบ่จันจิระ
ค่ะแม่
จ้าพ่อแล้วจ้าโอ้ยปู่เหยียบไว้เด
อ้าวให้ร่ำให้รวยเด้อเพิ่นอย่าไปละละตัวนี้ละแต่ว่าอย่าลืมเด้อเด็กเกตนี่มันเป็นเด็กหนึ่งก็ได้อย่าลืมเด็กเก้ามันเป็นเด็กหกก็ได้อย่าลืมอย่าลืม
้อว่าติ สาธุ
จังซี่ล่ะ แม่น
นะคะ
ให้โชคให้มาเด้อ
สาธุ
ฟังไว้เด้อเด็กเกตก็เป็นเด็กหนึ่งเด็กได้เด็กหกก็เป็นเด็กเก้าก็ได้
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายสิฟันแขนแขนแม่นบ่แม่
แม่นเอา
โอ้มาขอปู่พญานาคแม่นบ่จ้ามื้อนี้
ให้ร่ำให้รวยทุกคน จ้ามาขอกับเทวดาดาดาน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว
อืมค่ะ FC ค่ะ
เทิงอันนั้นก็มาหาเด้ออังเปาก็มาคือกัน
ไม่เหยียบคอไว้เนาะ
<laughs> อังเปามานั่งให้เลย
มานางเต็งเลยเนาะอั่งเปา
ค่ะมันมาเด้อแม่ดม
มานั่งเต็งให้เลยอังเปานี่
ค่ะขอบคุณแม่อุดร
จ้า จ้าสาธุ
ขอบคุณค่ะ
แม่
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของคุณแม่อุดรแม่จุฑามาศเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้มาตบไว้แล้ว
เทิงอังเปามานั่งไว้
ปู่ นั่งเต็งไว้แล้วเนาะค่ะ อยู่แล้วล่ะตัวนี้เพิ่นว่า เดี๋ยวจะมารออีกโค้งสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวจะฟันให้
เอาเลย
แม่ฟันให้แข็งๆเนาะค่ะ เอาต่องวดไปก่อนเนาะค่ะอันนี้ก็แคปไว้จดไว้นะคะ FC ค่ะเป็นแนวทางความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ยังไหลเขาเล่นเอาน้ำใส่ไหลเขาให้
ค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำแหน่เด้อค่ะ
ไหลเขาให้
คลิปนี้
เอาน้ำใส่ให้ไหลเขา
ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ให้โชคให้หมานสุผู้สุคนเด้อ สวัสดีค่ะ